สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสำรองข้อมูลในมือถือยี่ห้อ vivo นะครับ โดยการใช้ vivo cloud นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับจิ้มเข้าไปที่แอป vivo cloud นะครับ ในมือถือ จิ้มที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นเลือกที่คำว่าลงทะเบียน ก็จะเข้ามาสู่ในหน้าการสร้างบัญชีนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกประเทศนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงช่องด้านล่างให้ใส่ที่อยู่ Gmail ของเรานะครับ เสร็จแล้วกดที่คำว่าถัดไปนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการใส่รหัสการตรวจสอบนะครับ โดยทีม support นะครับของ vivo ก็จะส่งรหัสตรวจสอบนะครับ มายังบัญชี Gmail ของเรานะครับผม ให้เรา Copy รหัสนี้นะครับ มาใส่ในตรงช่องรหัสตรวจสอบนะครับ เมื่อใส่รหัสตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆกำหนดรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็จะประกอบไปด้วยตัวตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ผสมกับตัวเลขอย่างน้อย แปด ตัวนะครับ เมื่อกำหนดรหัสผ่านเสร็จแล้วก็คลิกที่คำว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้า vivo cloud นะครับผม เมื่อเราเข้ามาสู่ในหน้าของ vivo cloud นะครับผมเราก็จะเห็น list รายการนะครับ ที่เราสามารถจะสำรองและก็กู้คืนข้อมูลในมือถือ vivo ได้นะครับผม ก็จะมีรายชื่อผู้ติดต่อนะครับ ก็คือรายชื่อที่เราได้จัดเก็บไว้ในเครื่องนะครับ หรือว่าในบัญชี Gmail ของเรา ถัดมานะครับก็จะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าข้อความนะครับ ก็จะเป็น Bookmark นะครับ bookmark ในที่นี้ก็คือถ้าเราเคยเข้าเว็บไซต์นะครับ เราได้ทำการ mark ไว้ เราก็สามารถที่จะสำรองข้อมูล แล้วก็กู้คืนข้อมูลได้เหมือนกันนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นโน้ตนะครับ ที่เราจดบันทึกไว้ แล้วก็เป็นบัญชีดำนะครับ หรือว่า blacklist นะครับผม วิธีการสำรอง หรือว่าการกู้คืนข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกรายการที่เราต้องการสำรองและกู้คืนข้อมูลนะครับผม ตัวอย่างนะครับผมเลือกอผมต้องการสำรอง บุ๊กมาร์กไว้นะครับ ก็ จิ้มเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรง ด้านบนนะครับ จะมีคำว่าภายในเครื่อง แล้วก็มีคำว่าเลขสองอยู่นะครับ แสดงว่าผมได้ทำการมาร์ก เว็บนะครับ หน้าเว็บไว้ สอง สองหน้าเว็บนะครับ ตรงคำว่าระบบ cloud ตรงนี้ศูนย์ก็คือผมยังไม่เคยที่ยังไม่เคยสำรองข้อมูลมาก่อนนะครับ วิธีการสำรองข้อมูลก็คือให้เรา จิ้มเข้าไป นะครับ ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปที่คำว่าสำรองข้อมูลนะครับผม จากนั้น ระบบนะครับก็จะทำการ สำรองข้อมูลไว้ในระบบ cloud นะครับ โดยที่เพื่อนๆสังเกตนะครับ ในทางทางด้านขวามือนะครับ ในระบบ cloud ก็ จะขึ้นคำว่าเลขสองนะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราต้องการคืนค่าหรือว่ากู้คืนข้อมูลนะครับ ก็ให้จิ้มเข้าไปที่คำว่าคืนค่านะครับ ระบบก็จะทำการ คืนค่าหรือว่ากู้คืนข้อมูลมายังโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับ ทุกอย่างทำเหมือนกันเลยนะครับ เลือกที่คำว่าสำรองข้อมูลถ้าต้องการสำรองนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการคืนค่าหรือว่ากู้คืนก็เลือกที่คำว่าคืนค่านะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ เป็นวิธีที่สะดวกมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ มือถือรุ่น vivo นะครับผม สำหรับคลิปการสำรองข้อมูลในการใช้ vivo Cloud นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ